สวัสดีครับ อาทิตย์นี้นับเป็นอาทิตย์ที่3นะครับ ที่เราจะนมัสการกันอย่างนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะ ยังมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในพระคุณและความรักของพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะต้องตกอยู่ท่ามกลางปัญหา โรคระบาดนี้ทำให้ชีวิตของเราต้องอยู่ใน ขอบเขตที่จำกัด แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงนำเราทั้งหลายทุกคนให้ปลอดภัยและรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้ในที่สุด ขอให้สันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าบอกไว้อย่างนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าความชอบธรรมของพระองค์ไปถึงฟ้าสวรรค์ที่สูงนั้น ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ผู้ได้ทรงกระทำการใหญ่ ผู้ใดจะเหมือนพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์เปรมปรีและยินดีในพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่า พระเจ้า ใหญ่ยิ่งนัก ขอให้เราได้สงบใจอธิษฐาน สาธุการ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์เต็มไปด้วยความรักความเมตตา และความชอบธรรมของพระองค์นั้น เป็นสิ่งที่สูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด พระองค์ได้ทรงกระทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ฝีพระหัตถ์ของพระองค์คือข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้รับชีวิตใหม่ ที่มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เพราะหลังจากที่ข้าพระองค์หลายได้ตกอยู่ใน สภาพของคนผิดคนบาปเป็นเวลานานนั้น พระองค์ได้ทรงช่วยข้าพระองค์หลายให้หลุดออกมาจาก ลม ของความผิดบาปนั้น พระบิดาเจ้าข้าขอทรงสถิตอยู่และทรงนำข้าพระองค์หลายในเช้าวันนี้ ที่ข้าพระองค์หลายจะได้ยินได้ฟังพระวจนะธรรมของพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษความผิดบาปของข้าพทั้งหลายที่ได้กระทำ ในเวลาที่ผ่านมานั้นด้วย ขอพระองค์ทรงให้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพทั้งหลายนั้น จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์และเป็นที่ชอบต่อน้ำพระทัยของพระองค์ โปรดสอนให้ข้าพระองค์ มีความถ่อมใจ มีความมั่นใจที่จะดำเนินตาม รอยพระบาทขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้ทุกสิ่งที่จะเกิด ขึ้นกับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวันนั้นจะเป็นพระพรของพระองค์ที่ข้าพระองค์สามารถจะนำพระพรนั้นไปสู่คนอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน ขอทรงสถิตอยู่กับการนมัสการในเช้าวันนี้ให้ทุกอย่างที่ข้าพระองค์หลายจะได้ยินได้ฟังจะช่วยให้ข้าพระองค์หลายได้เติบโตขึ้นภายใต้ร่มพระคุณและความรักของพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงสอนให้ข้าพระองค์หลายได้อธิษฐานพร้อมกันดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษ ต่อผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ นำมาจากพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงลิด เพื่อให้ออกผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิท อยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเรา ผู้นั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเรา ฝังอยู่ในท่านทั้งหลายแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนา ก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา ขอให้เราได้สงบใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระวจนะธรรม ของพระองค์ ที่มาถึงข้าพทั้งหลายในเช้าวันนี้ จะช่วยให้ข้าพทั้งหลายได้เข้าใจ และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าได้ทำงานในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ฟังและข้าพระองค์ผู้ที่จะกล่าวพระวจนะนั้นให้ได้กล่าวและได้คิดถึงแต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรง ประทานให้ข้าพทั้งหลายเท่านั้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราอาจจะมีคำถามหรือมีคนถาม เราด้วยคำถามนี้คือ การเป็นคริสเตียนนั้น เป็นได้อย่างไร ซึ่งคำตอบน่าจะมีได้หลายอย่างด้วยกันเช่น บางคนอาจตอบว่าเพราะ พ่อแม่ ฉันเป็นคริสเตียน หรือบางคนอาจตอบว่าเพราะเขาได้ฟัง อาจารย์เทศนาเล่าเรื่องถึงองค์พระเยซูคริสต์ เรื่องข่าวประเสริฐนั้น ก็ทำให้ฉันได้เชื่อ บางคนอาจจะตอบว่าเพราะว่า ฉันได้เห็นคริสเตียน มีความรักต่อกัน มีความโอบอ้อมอารีต่อกันและกัน และต่อคนอื่น อยู่เสมอ ทำให้ฉันอยากเป็นคริสเตียนบ้าง หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นๆอีกซึ่งก็เป็นคำตอบที่ใช้ได้ แต่จะถามว่าคำตอบนี้ ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด หรือยัง ก็น่าจะ บอกได้นะครับตามที่ พระเยซูได้สอนไว้ใน พระกิตติคุณยอห์นตอนนี้ว่า คำตอบนั้น ยังไม่สมบูรณ์ เราจะต้องมีคำตอบที่ บอกว่าถ้าจะให้สมบูรณ์นั้น จะต้องเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ติดสนิทอยู่กับพระเยซู เหตุผลทั้งหลายที่ยกมาก่อนหน้านั้น ไม่ได้ให้ความชัดเจน ว่าการเป็นคริสเตียนนั้นต้องเป็นอย่างไร คำถามจึงมีอยู่ว่าทำไมความสำคัญจึงอยู่ที่การติดสนิทอยู่กับพระเจ้าหรือติดสนิทอยู่กับพระเยซู จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราพบว่าคำสั่งของพระเยซูในเรื่องนี้ ถือเป็นคำสั่งเสียของพระเยซูเพราะพระองค์ได้ทรงตรัสกับ อัครสาวก ในคืนที่พระองค์จะถูกจับ และถูกตรึงกางเขนในวันรุ่งขึ้น พระองค์รู้ว่าพระองค์จะต้องจากไปในการทำหน้าที่ที่พระเจ้าพระบิดา ของพระองค์ส่งพระองค์มาทำแล้ว จึงนับได้ว่าคำสั่งนี้สำคัญที่สุด คำอธิบายของพระองค์นั้นชัดเจนมากว่า ความเชื่อที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากเฉพาะคำสารภาพทางปากเท่านั้น แต่ต้องมีการแสดงออก มีการตอบสนองทางการกระทำคือการมีชีวิต ติดสนิทกับพระองค์ เพื่อให้ชีวิตนั้นเกิดผล ในเรื่องนี้พระเยซูใช้ภาพของสวนองุ่น และเถาองุ่นที่คนในแถบนั้น เห็น และรู้จักกันเป็นอย่างดี และสามารถที่จะเข้าใจถึงเรื่องขององุ่นเป็นอย่างดีด้วยมาเป็นตัวอย่าง ให้เห็นถึงความสำคัญของการติดสนิทที่แท้จริง เรื่องราวของสวนองุ่นก็เป็นเรื่องราวที่ท่านอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะเคยบอกไว้ ว่าอิสราเอลเป็นสวนองุ่นของพระเจ้า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง มีความสำคัญ พอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเรามีโอกาสไปเห็นพระวิหารของชาวยิว เราจะพบว่า มีสัญลักษณ์ รูปเถาองุ่นที่มีผลองุ่นอยู่เต็มติดอยู่หน้าพระวิหาร เมื่อพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นสวนองุ่นแท้จึงเป็นการบอกว่าความสำคัญของสวนองุ่นอยู่ที่เถาองุ่น ทำให้นึกถึงเวลาที่ผมได้ไปเที่ยว ที่ไร่องุ่นหอมแผ่นดินที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าตอนไหนที่ เป็นเวลาที่สวนองุ่นกำลังออก ผลองุ่นอยู่เต็มเถา ทุกคนที่ไป ก็อยากจะถ่ายรูปเอาไว้ แต่ถ้าตอนไหนที่ไปในช่วงเวลาที่เถาไม่มีผลองุ่น เราก็ไม่ได้ความสนใจกันมากนัก ซึ่งทำให้พอจะเข้าใจถึงเหตุผลที่พระเยซูได้สั่งเสียเอาไว้ว่า พระเจ้าจะตัดแขนงที่ไม่ออกผลทิ้งเสีย เพราะเมื่อไม่ออกผล เก็บไว้จะมีประโยชน์อะไร ซึ่งนี่เป็นเหตุผลธรรมดาธรรมดาสำหรับคนทำสวนหรือชาวสวนทั่วไป และเราก็ได้เรียนรู้จากในพระคัมภีร์ว่าเมื่ออิสราเอลไม่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า หันหลังให้กับพระเจ้า อิสราเอลจึงเป็นสวนองุ่นที่เต็มไปด้วยเถาองุ่นที่มีแต่กิ่งว่างเปล่า ดังคำกล่าวของผู้เผยพระวจนะ โฮเชยาว่าอิสราเอลเป็น เถาองุ่นว่างเปล่า พระเยซูตรัสไว้ชัดเจนครับว่า พระเจ้าต้องการให้สวนองุ่นของพระองค์เกิดผล ซึ่งหมายความว่าผู้เชื่อที่แท้จริงจะต้องมีชีวิตที่เกิดผล และการจะเกิดผลได้ มีอยู่วิธีเดียวคือ ต้องติดสนิทอยู่กับพระเยซู อีกประการหนึ่งถึงแม้เราจะติดสนิทอยู่กับพระเยซูแล้วเราจะต้องยอมให้พระเจ้าปรับแต่ง ปรับปรุงชีวิตของเราด้วย ดังที่พระเยซูได้บอกว่าแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระเจ้าก็จะทรงฤทธิ์ เพื่อให้ได้ผลมากขึ้น หมายความว่าเมื่อเกิดผลแล้วเราจะต้องเติบโตขึ้น และเกิดผลมากขึ้นด้วย คือชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิต ที่ จะไม่หยุดอยู่กับที่ จะต้องก้าวไปข้างหน้า สู่เป้าหมาย อยู่ตลอดเวลา เป้าหมายนั้นก็คือการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไม่หยุดเลย เพื่อวันหนึ่งเราจะได้พบกับพระเจ้า และรับเอามงกุฎที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา ดังที่อาจารย์เปาโลได้เคยบอกเอาไว้ คำถาม จึงมีอยู่ว่า เราจะติดสนิทกับพระเยซูได้อย่างไร ให้เราพิจารณาดูวิถีชีวิต3ประการนี้คือ ประการที่1เราต้องอธิษฐานอยู่เสมอ การอธิษฐานเป็นการพูดคุยกับพระเจ้า และวิธีเดียวที่เราจะมีสัมพันธ์สนิทกันได้กับพระเจ้าก็ด้วยการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ แม้แต่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ประการที่สองเราต้องแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า และวิธีเดียวที่จะช่วยให้เราทำอย่างนั้นได้ก็คือการอ่าน การศึกษาและภาวนาใคร่ครวญพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าอย่างขมักเขม้น เพราะสิ่งที่พระเจ้าได้ดลใจให้ผู้รับใช้ของพระองค์เขียนขึ้นมานั้น บอกถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งสิ้น ประการที่สาม เราต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ ถ้าเราทำได้ เราจะมีชีวิตที่เกิดผลแน่แต่ถ้าเราทำไม่ได้หรือไม่ทำ ก็หมายความว่า เราไม่เชื่อจริง ชีวิตของเราก็จะไม่มีการเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณ ทำให้เราไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้ เปรียบกับการเป็นกิ่งของเถาองุ่น ก็เป็นเสมือนกับกิ่งที่ว่างเปล่า คือ ถ้าจะมีองุ่นก็เป็นเพียงองุ่นเปรี้ยว ที่ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่า แต่ถ้าเราทำได้เราจะพบว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีความถ่อมใจ มีใจอ่อนสุภาพโอบอ้อมอารี มีใจกว้างขวาง และพร้อมจะรับใช้ผู้อื่นเสมอ คือถ้าจะพูด ตามที่พระคัมภีร์ได้สอนไว้คือเราจะมีผลของพระวิญญาณอยู่เต็มเปี่ยม วันนี้จึงมีคำถามที่เราต้องถามตัวเองแล้วครับว่า เราพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเป็นคริสเตียนที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าพระเยซูจริงๆตอนนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเชื่อ และเราปฏิบัติตาม วิถีชีวิต ทั้ง3ประการนี้ เวลาผ่านไปจะช่วยให้ ความเข้าใจของเราเกิดขึ้น และเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวัน ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ และอวยพระพรชีวิตของเราเสมอ ขอให้เราได้ สงบใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงมีน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องการให้ข้าพทั้งหลายมีสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นแขนงของเถาองุ่นที่เกิดผล แต่พระองค์ทรงสอนว่าให้ข้าพระองค์เป็นแขนงที่ติดสนิทอยู่กับเถาองุ่นเท่านั้น และเป็นหนทางเดียวที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการหล่อเลี้ยง จากน้ำพระทัยอันประเสริฐและพระวจนะของพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วย ให้การดำเนินชีวิตของข้าพทั้งหลายนั้นเป็นการดำเนินชีวิต ที่จะไม่อยู่ห่างจากพระองค์เลย แต่จะติดสนิท อยู่กับพระองค์โดยขอพระองค์ได้ทรงโอบอุ้มข้าพทั้งหลายไว้ในอ้อมพระสวงของพระองค์ ขอให้การทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเป็นส่วนของครอบครัวหรือเป็นส่วนของคริสตจักรได้รับการทรงนำจากพระองค์และพระพรของพระองค์ ให้ทุกอย่างนั้นได้ประสบความสำเร็จ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ โปรดสถิตอยู่กับปัญหา ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น กับประชาชนทั่วโลก คือโรคระบาดโควิด -19 ที่ ยังไม่สามารถจะหา การเยียวยาที่ถูกต้อง และ เพียบพร้อม ได้เลยพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับทุกฝ่ายที่จะช่วยกันแก้ไข ให้ปัญหาเหล่านี้ได้ผ่านพ้นไปโดยเร็วด้วยเถิด ขอทรงสถิตอยู่กับผู้บริหารประเทศไทย ที่กำลังพยายามจะแก้ไขปัญหา พระบิดาเจ้าข้าขอทรงอวยพรให้เขาในการตัดสินใจที่จะให้ปัญหาเหล่านั้นได้รับการแก้ไข ขอให้เขาเหล่านั้น ละทิ้งความเห็นแก่ตัว ละทิ้งผลประโยชน์ส่วนตนแต่มองเห็นประโยชน์ส่วนรวม และโปรดสถิตอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ให้ได้รับ พระพรและการคุ้มครองจากพระองค์ด้วย ขอให้ชีวิตของข้าทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรและเป็นคริสตจักรของพระองค์นั้น ได้รับการทรงนำและดำเนินไปด้วยความชื่นชมยินดีและพบกับสันติสุขเสมอ และในที่สุดนี้ ขอให้พระคุณ ความรัก สันติสุข ความชื่นชมยินดีและการพิทักษ์รักษาที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้สถิตอยู่กับท่านทั้งหลายบัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์แรกของเดือน ตามปกติเราก็จะได้รับมหาสนิทกัน แต่เนื่องจากสถานการณ์ไม่อำนวย เราจึงต้องงดนมัสการที่พระวิหารเป็นครั้งที่3ของรอบนี้ และใช้บทภาวนาออนไลน์แทน หวังว่าท่านจะได้รับพระพรจากการนมัสการพระเจ้า โดยผ่านช่องทางนี้ เช่นเดียวกับการไปนมัสการที่พระวิหาร ขอขอบคุณท่านศิษยาภิบาลที่เตรียมบทภาวนาสำหรับเรา และขอบคุณสำหรับคำเทศนาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนักดนตรีคริสตจักรที่บรรเลงเพลงประกอบการภาวนา ขอบคุณคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ของคริสตจักรที่ดำเนินการอัดและตัดต่อคลิปจนสมบูรณ์ ขอแจ้งพันธกิจของคริสตจักรดังต่อไปนี้ เรื่องที่ 1 การงดนมัสการที่พระวิหาร สถานการณ์การแพร่กระจายของโรคระบาดในเชียงใหม่ในขณะนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถวางใจได้ เราจึงจะยังคงงดการนมัสการที่พระวิหารไปอีกระยะหนึ่งก่อน โปรดติดตามข่าวจากไลน์ข่าวสารคริสตจักรว่าเราสามารถจะกลับมานมัสการพระเจ้าที่พระวิหารได้เมื่อไหร่ เรื่องที่2ผู้ปกครองและมัคคนายกชุดใหม่ คริสตจักรขอต้อนรับผู้ปกครองที่เข้าประจำการใหม่4ท่าน ได้แก่ ผู้ปกครองดร.ทิติ ทิติจำเริญพร ผู้ปกครองดร.สมพันธ์วงดี ผู้ปกครองอนุการตนานนท์ และผู้ปกครองอนุพงศ์ประพันธ์วงศ์ และมัคคนายกชุดใหม่4ท่าน ได้แก่ มัคคนายกธนวัฒน์แก้ววิรุณ มัคคนายกธิดารัตน์ที่มา มัคคนายกปรมินทร์จินแก้ว และมัคคนายกรัตติการขันแก้ว ที่เข้าประจำการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2021 ส่วนคณะธรรมกิจชุดใหม่ยังไม่มีการเลือกประธาน รองประธาน เลขานุการ และเหรัญญิก เนื่องจากยังไม่สามารถที่จะประชุมได้ คณะธรรมกิจจึงมีมติเห็นชอบให้ผู้ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน จนกว่าจะมีการเลือกใหม่ เรื่องที่ 3 ผู้ทำพันธกิจคริสตจักรชุดใหม่ ได้มีการเลือกกรรมการชุดใหม่ เพื่อทำพันธกิจด้านต่างๆของคริสตจักร ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2021 เป็นต้นไป ขอแจ้งรายนามประธานกรรมการชุดต่างๆ ดังนี้ ประธานคณะผู้ปกครอง คือผู้ปกครองศักดินาคำนันตา ประธานคณะสตรี คือครูศาสนาหฤทัยตนานนท์ ประธานคณะบุรุษ คือมัคคนายกพงศิริตนานนท์ ประธานคณะระวีวารศึกษา คือเด็กหญิงภัทรพรสุรภักดี ประธานคณะเยี่ยมเยียน คือมัคคนายกสมพรมโนวงศ์ ประธานกรรมการคริสเตียนศึกษา คือผู้ปกครองดวงเดือนผู้เจริญ ประธานกรรมการบ้านและครอบครัว ผู้ปกครองอมรรัตน์วิไลลักษณ์ ประธานกรรมการดนตรี คือผู้ปกครองสมพงษ์วงดี และประธานกรรมการสุสาน คือผู้ปกครองวินัยสุรภักดี ส่วนรายนามคณะกรรมการ เมื่อจัดทำเรียบร้อยแล้ว จะแจ้งให้ทราบต่อไป คริสตจักรขอขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจเสียสละเข้ามารับใช้ในพันธกิจของคริสตจักร ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรมาเหนือท่านและครอบครัวตลอดไป เรื่องที่ 4 เรื่องการปิดสำนักงานคริสตจักร ตามที่คริสตจักรได้ปิดสำนักงานคริสตจักรในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี และเปิดทำการปกติในวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2021 และสิ้นสุดวันที่ 29 เมษายน 2021 เพื่อสนองนโยบายของรัฐนั้น บัดนี้เราเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร จึงขอปิดสำนักงานต่อไปอีก ในวันที่ 3 ถึง 6 พฤษภาคม 2021 และเปิดทำการตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2021 เป็นต้นไป หากท่านมีธุระด่วน โปรดติดต่อผู้จัดการสำนักงานคริสตจักร ศิษยาภิบาล หรือประธานคณะธรรมกิจตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนปกระเบียบนมัสการ เรื่องที่ 5 เรื่องการถวายทรัพย์ ขอความกรุณาท่านถวายทรัพย์ตามความศรัทธาของท่าน โดยการโอนเงินเข้าในบัญชีของคริสตจักร และส่งหลักฐานการโอนเงินผ่านไลน์ข่าวสารคริสตจักร หรือไลน์ของผู้ปกครองรจนาประพันธ์วงศ์เหรัญญิกคริสตจักร หรือท่านสามารถนำมาถวายด้วยตัวเองที่พระวิหารในวันอาทิตย์ก็ได้ จะมีคณะมัคคนายกและเจ้าหน้าที่คริสตจักรคอยอำนวยความสะดวกให้ท่าน ท่านที่ได้ถวายตามช่องทางต่างๆแล้ว โปรดตรวจสอบรายชื่อของท่านในไลน์ข่าวสารคริสตจักรเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ จบการประกาศงานพันธกิจสำหรับอาทิตย์นี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ